สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องของ Monse da Fae แล้วนะคะ เราห่างหายกันไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่ามาริพักผ่อนนะคะ ไม่สบายท้องเสียในอาทิตย์ที่แล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาให้คุณผู้ชมรับชมกันนะคะ วันนี้มาริก็เลยมาแต่งหน้าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาในลุคอยู่บ้านค่ะ เพราะว่ามาริจะทำการนะคะ วันนี้จะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการทำอาหารด้วยนะคะ ซึ่งอาหารที่มาริจะทำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงมาริไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ก็จะไปลองทำแต่ว่าเนื่องจากวันนี้เราจะต้องมาทำการแต่งหน้ากันก่อน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแต่งหน้า แต่งหน้าไปไหนก่อนค่ะ คุณผู้ชม ไม่แต่งเยอะมากมายเราจะแต่งกันแบบเบาๆบางๆนะคะ ผมทรงธรรมชาติธรรมชาติเราก็จะไปจัดเซตลอนผมด้วยอ๋อจะจะบอกนิดนึงค่ะวันนี้ทุกๆคน วันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้ากันด้วยนะคะ ขนตาอันนี้นะคะที่มะลินำเสนอไปเมื่อคลิปวิดีโอคลิปก่อนนะคะ ซึ่งเป็นขนตาที่ช่างแต่งหน้าของคุณคิมคาเดเชียนเนี่ยเขาใช้แล้วก็ตระกูลคาเดเชียนก็ใช้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น So Wispy นะคะ จะให้ความเป็นธรรมชาติไม่มีแกนแล้วก็ไม่เจ็บตาด้วยค่ะทุกๆคน เดี๋ยวมะลิจะแต่งหน้าแล้วก็จะใส่ขนตาคู่นี้นะคะ วันนี้และวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันด้วยการทาบำรุงผิวหน้ากันก่อนเลยนะคะมะลิจะลงสองตัวนี้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น Firming Serum นะคะจาก Burt's Bees นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็น Dark Spot Corrector นะคะจาก Burt's Bees เช่นกันค่ะ ก็มะลิก็จะลง Dark Spot Corrector ก่อนเลยนะคะ ลงไปสามหยดบริเวณใบหน้านะคะ ได้แก่บริเวณตรงโหนกแก้มนี้นะคะทั้งสองข้าง แล้วก็หน้าผากนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะทุกคน ยิ่งบริเวณที่เรามีจุดด่างดำเราก็ลงไปบริเวณนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยให้จุดด่างดำจากรอยสิวของเราเนี่ยหายไปได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะหลังจากที่มะลิลง Dark Spot Corrector เสร็จแล้วมะลิก็จะมาลงตัวนี้เลยค่ะ Burt's Bees Firming Serum นะคะ ช่วยกระชับผิวหน้าของเราให้ผิวหน้าของเราเนี่ยฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้น รู้สึกว่าเราเนี่ยนอนเต็มอิ่ม แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็จะมาบำรุงตัวนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเลย เราจะมาใช้นะคะ Moisturizer นะคะอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่า Moisturizer เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญกับใบหน้าของเรามากๆเลยนะคะ การที่เราลงแป้งลงครีมรองพื้นมากๆเนี่ยบางทีมันผิวหน้าของเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบแห้งแล้วก็ลอกเป็นขุยได้นะคะ เพราะฉะนั้นการลงผิวหน้าก่อนที่เราจะแต่งหน้าสำคัญมากๆเลยค่ะทุกๆคนทำ Moisturizer บำรุงผิวหน้าของเราด้วยนะคะ บางคนอาจจะทาแค่ Moisturizer ก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมานะคะ ฉีดน้ำแร่กันนะคะ ตัวนี้นะคะ Bird Burt's Bees นะคะ Hydrating Facial Mist นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ มีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นสำหรับมาริเนี่ยมาริจะเลือกใช้สิ่งที่เป็นน้ำแร่แบบนี้นะคะ ฉีดไปบนใบหน้านะคะ แบบนี้ โอเค ตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของอะโลเวราเจลด้วยนะคะอะโลเวราก็คือว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปในการแต่งหน้าของมะลินั่นก็คือนี่เลยค่ะ คาลามายอย่างที่ทุกๆคนเคยเห็นที่มะลิเคยลงเอาไว้นะคะ ก็คือสิ่งนี้ก็คือคาลามายนะคะมะลิจะใช้แปรงแบนๆแบบนี้นะคะ ในการลงคาลามายมะลิจะเขย่าขวดก่อนเนาะคาลามายเนี่ยที่จริงมันเป็นใช้ในการเขาเรียกอะไรอะทาแก้คันนะคะสำหรับคนที่แบบเกิดอาการคันตามผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยแต่มารีก็ไปเจอใน TikTok มานะคะว่าเขาสามารถใช้แทน primer ได้ ซึ่งเอาจริงๆ primer ของมารีหมดไปนานละ แล้วก็ไม่ได้ใช้ primer มาสักแป๊บหนึ่งแล้วพอมาเห็นว่าเออคาลามายมันช่วยได้พอดีที่บ้านมีคาลามายพอดีก็เลยเออเอามาทาดูนะคะปรากฏว่ามันดีมากๆเลยนะคะทุกคนมันทำให้ผิวหน้าเราลื่นมากเวลาเกลี่ยรองพื้นคือแบบ เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะเนี่ยเราก็จะทาไปบนใบหน้าอย่างนี้นะคะแต่เราจะไม่เน้นทาแบบให้ทั่วให้ละเอียดทั่วนะคะก็จะทาไปประมาณอย่างนี้ก็จะลงไปบนผิวหน้าแบบนี้นะคะทุกคน ก็ ตรงนี้ด้วย ไปบนหน้าผากด้วยนิดนึงนะคะไม่ต้องเยอะมากโอเคหลังจากที่เราลงนะคะเอ่อคาลามายโลชั่นบนใบหน้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่มีปัญหาผิวหน้ามันเกินไปนะคะทาอะไรก็ไม่ติดเนี่ย primer จากคาลามายโลชั่นเนี่ยช่วยได้นะคะช่วยได้ดีมากๆเลยจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมันน้อยลงนะคะต่อมานะคะเราก็จะมาลงที่แกรมรองพื้นตัวเดิมของเราที่เราชอบมากเลยนะคะเป็น matte foundation นะคะแต่มาเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ matte มากคือรองพื้นตัวเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะแบบกำมะหยี่กำมะหยี่เวลาเราลงไปบนใบหน้าของเรามันจะรู้สึกได้เลยว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ smooth เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ได้ matte มากรองพื้นที่ matte มากๆเลยทาลงไปบนผิวหน้าแล้วแห้งไวมากๆก็คือ Fenty Beauty นะคะที่มะลิเคยใช้มาสีคาปูชิโน่ค่ะทุกๆคนอย่างที่เคยบอกไว้ตามก่อนๆนี้นะคะว่ามะลิใช้สีอะไรแล้วก็สีเขาค่อนข้างที่จะโดดไปจากหน้าของมะลิมากๆเลยเพราะว่ามะลิยังไม่ได้ซื้อรองพื้นตัวใหม่เนาะนี่ โอเคค่ะเราก็จะมาใช้นี่นะคะแปรงคาบุกินะคะโอ้โหทุกคนเปิดออกมาเนี่ยก็คือแบบนุ่มมากเลยนะนี้ดูขนแปรงเขาแบบละเอียดมากๆเลยนะคะทุกคนดูเราจะใช้แตะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไถลงไปบนใบหน้าของเราโอ้ดูสิดูสิดูสิอ่ะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมเกลี่ยง่ายไหมดูดิ อ่ะดูอ่ะดูเลยนะคะดูดูคือเกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะตอนนี้ ระบายสี เพิ่งใช้แปรงใหญ่ระบาย แล้วระบายง่ายมากดูหน้าเนียนไปเลยดูสิอะไม่ผิดหวังเลยนะคะกับการซื้อสินค้าในครั้งนี้เราจะมาริจะลงคอนซีลเลอร์ที่เป็น base สีเดียวกับผิวของมาริก่อนนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ SHEGLAM นี่ อันนี้เป็นสี Coconut Flake นะคะ SHEGLAM ตัวนี้สี Coconut Flake ไม่รู้ว่าที่ไทยเนี่ยเขามีขายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าต่างประเทศที่มาริอยู่เนี่ยเขาจะมี SHEGLAM ด้วยนะคะ เป็นแบบ cosmetic ในแอปของเขาเนาะใช้ sponge เหมือนเดิมนะคะ ฟองน้ำ tap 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 ไปบริเวณใต้ตาของเรานะคะ ให้สว่างขึ้น จะ tap แค่บริเวณหัวตานะคะ ไม่ต้องถึงกับหางตามาก เราก็จะ tap แค่บริเวณตรงนี้นะ ให้มันแบบสว่าง จะเห็นแบบข้อแตกต่างระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวาได้เลยนะคะ โอเค เราก็จะมา tap ข้างนี้ต่อนะคะ ให้เขาเรียบไปกับดวงตาของเราเนาะอ่าแล้วก็มาริจะลงบนบริเวณหน้าผากด้วยนะคะ นิดนึงสันดั้งของเราจะลงแบบเป็นขีดไว้อย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็จุดปลายจมูกนะคะ เราจะไม่ลงแบบใหญ่มากนะคะ สันดั้งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นจมูกโตมากนะคะ ต่อไปเราจะมาลงคิ้วกันเลยดีกว่านะคะ ทุกๆคนจะลงคิ้วด้วยสิ่งนี้นะคะ อันใหม่ของมาริเลยนะมาริไม่เคยลองเหมือนกันนะกับ แอล เอ Girl นะคะ Brow Pomade แต่เป็นสีนะคะ อันนี้จะเป็นสี Soft Black นะคะ Soft Black หน้าตาของเขาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนี่นะคะมาริจะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ แตะไปนะคะ ลงที่บริเวณหางคิ้วกันก่อนเลยนะคะทุกคน สีสวยนะอันนี้ สีแบบธรรมชาติมากเลยไม่ไม่ดำมาก อันนี้เขาก็จะเป็นแบบ สีไม่เข้มมากนะ โอเค นี่เราก็จะ ปัดให้สีมันฟุ้งไปทั่วบริเวณหัวคิ้วด้วยนะคะ เขาก็จะดูไม่โป๊ะเนาะเห็นไหมดูดีขึ้นมา ดูจากข้างนี้ อันนี้มาริโกนหางคิ้วออก เอาหางคิ้วออกนะคะ เพราะว่าไม่ชอบหางคิ้วเดิมของมาริเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มที่หางคิ้วแบบนี้เนาะนี่วาดไปเลยแล้วก็ใต้ท้องคิ้วของเรา วาดโครงคิ้วด้านบนนะคะ มีใครมีโครงก็วาดไปตามโครงเลยนะคะ ทางด้านหางคิ้วของมาริมาริจะปั้นขึ้นมาเองนะนิดนึง ปัดให้สีกระจายไปทั่วคิ้วเลยนะคะ ตั้งแต่บริเวณหัวคิ้วไปจนถึงหางคิ้วนะคะ น้องเขาก็จะแบบอืมเป็นคิ้วขึ้นมานะคะ นี่คือครั้งแรกของการใช้ brow pomade นะคะ ก่อนหน้านี้มาริจะชอบใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วแล้วก็เจลเขียนคิ้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากเนาะแบบวันธรรมดาเราก็เขียนแบบอย่างนี้ได้เลย ส่วนวันไหนที่เราอยากให้มันเข้มมากกว่านี้ อยากให้เป็นลายเป็นเส้นมากกว่านี้ แล้วก็เพิ่มตัวดินสอเขียนคิ้วไปได้เลยนะคะ ส่วนดินสอเขียนคิ้วเนี่ยมาริจะเลือกใช้ตัวของ Essence นะคะ เพราะว่าเขาสีดำมากเดี๋ยวจะให้ดูว่าดำยังไงเนาะนี่ ดูหางคิ้วเขาก็ดำขึ้นมาเลยเห็นไหม ปกติเราชอบเขียนแบบหางแบบเข้มๆคมๆน่าจะได้ดูคมๆขึ้นนะเก็บทรงคิ้วกันด้วยคอนซีลเลอร์นะคะจะใช้แปรงแบนแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าแปรงแปรงอันนี้เนี่ยมันจะเลือกใช้ กับคอนซีลเลอร์เท่านั้นจะไม่ใช้กับสิ่งอื่นนะคะจะไม่ใช้กับตัวเขียนคิ้วใดๆก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมเลยนะคะ ปาดไปบริเวณใต้ท้องคิ้วแบบนี้นะคะ นี่ พอเราตัดขอบมันก็จะดูแบบเออ มีคมๆขึ้นมาหน่อย ต่อไปแป้งนะคะแป้งของเรานั่นเองอ่าวันนี้เราจะมาใช้นะคะนี่แป้งนะคะของ SHEGLAM เป็นแป้งฝุ่นนะคะ Setting Powder นะคะ Light Brown SHEGLAM นั่นเองนะคะจะเทใส่ฝาแบบนี้เนาะ อ่ามารีจะใช้แปรงนี้นะคะแปรงลงแป้งนะคะเราจะ tap tap นะคะเราจะไม่ปาดเนาะ นี่นะคะ ค่ะหลังจากที่เราลงแป้งเสร็จหน้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาลงในส่วนของเปลือกตากันนะคะวันนี้เปลือกตามารีจะไม่เน้นมากนะคะจะเน้นแบบบางๆเบาๆแล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้ตามแน่นไปเพราะว่ามันจะดูโอเวอร์ไปแล้วก็เราอยู่บ้านกันนะคะวันนี้เราไม่ได้ไปไหนเนาะนี่นะคะก็คือ palette ตาของเราที่จะใช้ในวันนี้มันก็คือนะคะ You Can Be Spotlight นั่นเองนะคะเดี๋ยวมารีจะ แปะ Instagram ของเขาให้นะคะ ไอ จี ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า ซื้อจากที่ไหนนะคะแล้วก็นี่เลยสีด้านในของเขา สีสดมากๆเลยนะคะทุกคนดูสีซะก่อนดูเห็นไหม เดี๋ยววันนี้มารีจะเลือกเป็นสีอ่อนๆนะคะเบอร์เก้านะคะสีเบอร์เก้า เป็นสีออกแนวแบบชมพูนูดๆอ่อนๆนะคะ แต่ว่าไม่ลงเยอะจะลงแบบนิดๆหน่อยๆอันนี้ถูกมากเลยนะนะคะทุกคนอันนี้ถูกมากๆเลยราคาเขาดีแล้วก็ pigment เขาก็ดีด้วยนะคะดูดูดู ไม่ค่อยจะถ่ายแล้วก็พูดไปจะไปอัดเสียงลงทีหลังนะคะแต่วันนี้ก็ด้วยความที่เวลาตัดต่อต้องเสียบไมค์แล้วก็พูดด้วย <laughs> ก็เลยเลือกที่จะพูดเลยดีกว่าก็จะลงตาประมาณนี้นะคะทุกคนเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะก็คือสี นี้นั่นเองนะคะสีน้ำตาลเข้ม ไม่อย่างนั้นมันจะดูแบบตาโล้นไปหน่อย มารีค่อนข้างที่จะสับสนในภาษาด้วยบางทีเพราะบางทีเนี่ยมารีอยู่บ้านกับแฟนมารีก็จะใช้ภาษาอังกฤษคุยกันกับแฟนไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยก็จะได้พูดกับเพื่อนในโทรศัพท์นะคะบางทีอาจจะติดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนอ่ะลืมบอกไปมารีจะใช้แปรงนะคะแปรงเปล่านะในการ เกลี่ยให้สีของตาของเราเนี่ย smooth ขึ้นจากที่เมื่อกี้มันเป็นก้อนๆอยู่นะคะ ให้มันแบบนี่เห็นไหม จะบอกว่าจริงมาริมีความรู้เกี่ยวกับการทำผมและแต่งหน้าเยอะมากเลยนะ trick ของมาริเองที่มาริได้สัมผัสแล้วก็เรียนรู้มาเองกับตัวเองเนาะก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้เลยอยากจะบอกว่าจะพยายามเอามาบอกทุกๆคนให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ ต่อไปเราจะมาลงสี shimmer กันนะคะ เราจะลงสีอันนี้ค่ะสีเอ่อหนึ่งสองสามสี่สีที่สี่นะคะ เขาจะไม่มีชื่อสีแต่เขาจะมีเป็น number นะคะมาริจะใช้แปรงแปรงอันนี้นะคะ ใช้การแบบปัดนะคะ จะใช้แบบ tap เอา เพราะว่า shimmer เขาจะกระจายตัว เอ่อฟุ้งแล้วก็จะมาตกใต้ตานะคะ เพราะฉะนั้นมาริจะใช้การ tap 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 เอาแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมจะมาลงนะคะมาริจะมาลงบริเวณ หางตาตรงนี้ด้านล่างนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันดูโล้นไปหน่อยนึงนะคะ ก็จะมาใช้แปรงอันนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แปรงหัวแบบนี้นะคะ จะเลือกสีเข้มนี้นะคะ ทาบริเวณ หางตาด้านล่างนี้นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ สำหรับ contour ในวันนี้นะคะมาริจะเลือกใช้นะคะ เอ็กซ์ Professional นะคะ Makeup อันนี้นะคะ เป็น palette contour ของเรานั่นเองนะคะจะเลือกใช้สีเข้มกว่าหน้านิดเดียวนะคะ คราวนี้เราจะมาใช้คอนซีลเลอร์ที่มีสีสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เอลฟ์ นะคะ สี Light Sand นะคะมาริจะใช้บริเวณตรงนี้ นิดนึงนะ นี่ กับบริเวณหางตานิดเดียวอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ใช้แปรงนี้นะคะนี่ นะเกลี่ยคอนซีลเลอร์ของเราในการ tap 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 ไปนะคะ ไม่ต้อง เห็นความแตกต่างยังนี่ ระหว่างข้างนี้กับข้างนี้ดูข้างนี้ดูตาแบบเฉี่ยวขึ้นไปแล้วเห็นปะแตะคอนซีลเลอร์บริเวณใต้ contour ของเราตรงนี้นะคะ ก็จะใช้ฟองน้ำนี้นะคะ อันเดิม tap ไปบริเวณนี้เลยนะคะ นี่เขาก็จะเกิดลายขึ้นมา เนี่ยก็จะเกิดลายขึ้นมาใต้บริเวณที่เรา contour ไว้นะคะ ทั้งสองข้างจะเห็นไหมเห็นความแตกต่างกันละว่ามีลิฟต์ขึ้นมานิดนึงหน้านี่เห็นไหม ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะสำหรับข้างนี้ ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ทำหัวตาก่อนแบบนี้นะคะ บริเวณนี้กับบริเวณจมูกด้วยนะคะ เราจะมา bake ตากันด้วยนี่เลยค่ะ Revolution นะคะ Banana Baking Powder นั่นเองนะคะทุกคนฟองน้ำสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเข้ามุมอย่างนี้ได้ง่ายนะ แต่มาริจะไม่ใช้เยอะมากนะคะ เพราะว่าวันนี้มาริจะใช้แป้งอีกตัวหนึ่งในการเบลอในการ finish look นะคะ หลังจากที่เรา baking หน้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใช้ palette contour ของเรานะคะ ก็คือสีนี้นะคะ ก็จะลงไป เราจะมาลงแก้มกันดีกว่าค่ะ แก้มนี้เราก็จะใช้สีนี่เลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลย แล้วก็มาลงนี่นะคะ บริเวณนี้ Wet n Wild นะคะ Highlighter นะ มาริจะใช้แปรงนี้นะคะ นี่แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะเลือกใช้นะคะ ที่ดัดขนตานี้เลยนะคะ ของ Kiko Milano นะคะ เอ่อ มาสคาร่ากันเลยนะคะ Maybelline นะคะ Maybelline New York Sky High อ่า Mascara นะคะ ตัวนี้สีชมพูนั่นเองนะคะ วงลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปัดขึ้น วงลงแล้วปัดขึ้น นี่เห็นไหม ให้ดูให้ทุกคนดู ทาครั้งแรกอาจจะยังไม่ขึ้นมาก แต่พอครั้งที่สองเขาก็จะขึ้นขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เห็นปะ ก่อนที่เราจะติดขนตานะคะ <laughs> ลืมไปเลย Fenty Beauty ของเรานั่นเอง เราจะทาไป ขนตาแห้งแล้วนะคะ เรากาวพร้อมแล้ว เราก็ติดเลย นี่นะคะทุกคน สำหรับขนตาที่ธรรมชาติมันต้องเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยจะมีความแบบเหมือนเราไปต่อขนตามาแต่ที่จริงเราไม่ได้ต่อเนาะนี่เห็นไหม เราจะมาทานี่เลยค่ะ เอ่อ เป็นดินสอเขียนขอบปากนะคะ เบอร์ห้าสามสี่นะคะ สำหรับ Kiko Milano นะคะ และต่อไปเราจะมาทาลิปกันเลยนะคะ หรือจะบอกว่ากล่องเขาดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Kiko Milano นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์หนึ่งสองหนึ่งนะคะ แล้วก็กลอสของเรา สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นก็คือการลงแป้งอันนี้นะคะ คือ Maybelline New York นะคะ Fit Me Matte เราจะมาลองบริเวณนี้นะคะอู้ เดี๋ยวไปทำผมดีกว่านะคะ เดี๋ยวกลับมานะคะ เจอกัน และนี่ก็คือ finish look นะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผมธรรมชาติของมะลินะคะ ก็คือจะเป็น loose curl นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ ชอบหรือไม่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด notification หรือว่ากระดิ่งนั่นเองนะคะทุกๆคน เป็นกำลังใจให้กับมาริกันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะคะทุกๆคน ก็เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Monster kill, kill, kill.